กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อ นะจ๊ะค่ำมาแล้วพี่น้องจ้าตอนนี้ก็คือเป็นเวลา 5:30แล้วพี่น้อง สิได้มาหาอันอุ่นเข่าพี่น้องโอ้ยผมก็ได้สิได้มาหาอุ่นเข่าอัน เย็น กินสิมากินแรงอยู่พี่น้องครับว่าเอื้อสิลงมาแกงเห็ดปวกซุ่มอะไรพี่น้องเอ้ย เรื่องของเรื่องก็คือว่าแม่นางพี่น้องเอ้ยแม่นางบ่สบายจ้ะ เนาะพี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่องก็คือนางบ่สบายมาอยู่นอกหัวพุ่นนอกหัว นอกหัวพุ่น เนาะพี่น้องลูกหลานเขาเจ้ามาหาเอางัวเมื่อ เรื่องของเรื่องกับนางอันบ่สบายพี่น้องจับเจ็บกระตนกระโตแล้วก็เป็นเมื่อยเว้าก็จนเสียงพาวเสียงคอยอะไรพี่น้อง ฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้นางกันแล้วกันพี่น้องจ้าเนาะเบิดไข่แล้วมาเป็นเมื่อยเป็นม้อย นางเจ็บอันนี้พี่น้องเจ็บอัน เงาแขนนี่ เน่งลงมาใส่นี่ แล้วก็เป็นเมื่อยนะกะเนาะ ได้มาซักยาพี่น้องจ้าได้ซักยาแล้วก็ ใส่สโลมพี่น้อง น้ำเกลือบ่หรืออิหยังเนี่ยเขาก็บ่ฮู้ดอก ใส่มันมีเหือมีแห้งอันนี้มีแห้งจัดมาโลดว่าคุณหมอ ก็เลยว่าอยู่เผานางพี่น้องจ้า เพราะว่านางใส่น้ำเกลือจักสิถอดจักสิเบิดมือใดตอนใดหั้นนะพี่น้อง ก็เลยว่า อยู่เผานางแต่ก็ตอนนี้ก็คือ สิไปหาอุ่นคงอุ่นเข่าพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะ ถ้าว่าบ่เอื้อผ่าอันคำบ่เอื้อลงมาจังสิ แกงเฮ็ดพี่น้องจ้าดอยลายก็สิแกงสู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะตีเฮ็ดที่เฮาไปหาพี่น้องเอ้ย มาจ้าพี่น้องจ้าบ่ว่าอะไรอย่าห่างนะจ้าเปิดพวกไม้ของเราสิลายเนาะพี่น้องสิมาหาอุ่นเข่าดังไฟอุ่นเข่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละจ้าพี่น้องจ้าครัวมินิมอลของเฮาจ้า ดังไฟอุ่นเข่าก่อนพี่น้องโอ้ย เป็นอะไรกับกล่องก่อนของ ครัวกับเขามาไว้ทางนี้พี่น้องเพราะว่า คน เนาะ มันก็เด้อพี่น้องเด้อดังไฟกันเด้อ มีแห้งอยู่บ่แม่ยาย <laughs> จนได้ใส่สโลมพี่น้องเอ้ยหักกระเบิดเครื่องหนึ่งพี่น้องยังอีกเครื่องหนึ่ง เมื่อยม้อยจอยแหลมพี่น้องเอ้ย เนาะจังได้กัดใจสวยนางก็แล้วกันพี่น้องใจให้มันหายไวๆ ดำให้ดำนาเลาะป่านะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้อง ขูดตีนเฮ็ดไว้ท่าบ่เอื้อ บ่เอื้อบ่น้ำจ้า เนี่ย ดอกสวยๆเลย ว่าบ่ขึ้นกะยา ขูดตีนเห็ดพี่น้องเอ้ย ถ้าสุเพิ่นมาแกงเนาะพี่น้องจ้า สุเพิ่นขึ้นไปหาอาบนงอาบน้ำแล้วสิลงมาใหม่ ตอนนี้ก็จะขูดตีนเห็ดรอนะ เริ่มบานแล้วพี่น้อง ตอนเก็บนะก็อยากจูมอยู่ โอ้ ตอนนี้ก็ถือกุบแก้วแล้วพี่น้อง ตอนนี้บานแล้วจ้า เห็ดก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย สามารถแกงสดกินน้ำมัน ใส่น้ำจัก 20 ลิตรนี่พี่น้อง โอ้ ใส่น้ำจัก 20 ลิตรนะจ๊ะ กินหลายคนมันก็จะแซ่บพี่น้อง ซดน้ำโกโก้ แต่สีก็ยังบ่ทันได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย สีก็ยังไม่ทันขึ้นมาจ้า ทางนั้นก็บ่สบายพี่น้อง จั่งใดก็อย่าเนาะ <coughs> FC ทุกคน ลุงป้าน้าอา พี่น้องอาวอา พ่อแม่ ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็เที่ยวฮ้อน เที่ยวแดด เที่ยวฝน เที่ยวลม อะไรยังไงนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพด้วยจ้า ด้วยความห่วงใยจากอาร์ตี้พี่น้อง เห็ดนี่ก็บ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่สิได้ไปจอบอีกอยู่จ้าเนาะ เรื่องแต่ว่ามันพ่นบ่ทันขึ้น พ่นบ่ทันขึ้นมา ยังบ่ทันอันพ่นเบิด เว้าแล้วก็ลิ้นพันกันโลดพี่น้อง ว่าสิดำนาก็บ่ได้ดำ หรือว่ามื้ออื่นเขาสิดำอันนั้นซื่อๆบ่พี่น้อง ดำแหกไฮ่นาซื่อๆบ่จัก เพราะว่ามื้อนี้ก็ลกกล้าได้บ่ฮอด 10 มัด แล้วก็พากันหย่า แล้วก็อันนี้ก็แล่นลงมาพี้ก่อนเลย ตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝน ไก่สิมากระเติกกระเตกแถวนี้เด้อ โอ้ ขูดตีนเห็ดนี่ก็ม่วนนะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อย <laughs> อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว เอ้า เป็นจั่งใดก็ลิ้นพันบ่พี่น้อง มันก็บ่ลิ้นลอย <laughs> อยู่ผู้เดียวจ่มผู้เดียวพี่น้องเอ๋ยเนาะ จักหน่อยจั่งสิไปส่องเบิ่งอันนาง จักว่าน้ำเกลือเบิดบ่จัก ถ้าถอดน้ำเกลือพี่น้อง ถอดน้ำเกลือจ้า ใส่น้ำเกลือ มันจั่งมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ขูดเห็ดไปนำ จ่มไปนำ แบบสิว่า ว่าคือจ่มเก่งแท้ จ้า <laughs> คันบ่เว้ากันเนาะพี่น้อง คลิปมันก็จักเงียบๆ อันนี้มันก็บอกอันนี้เนาะ คันได้เว้าแล้วใครแน่ ทนฟังไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขูดตีนเห็ดจ้า เห็ดเซาออก บ่แม่นเป็น 2 ทิศแล้วบ่เนาะ 2-3 ทิศแล้วบ่จัก เห็ดเซาออกนี่ แต่ว่าเราหมานก่อนหมู่จ้ะพี่น้อง หมานก่อนหมู่อีหลี ไปนะบ่ได้คิดว่าสิไปหาเห็ดปวก ไปหาเห็ดไข่นี่ นี่ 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 เห็ดไข่นี่ ว่าสิพากันไปหาเห็ดไข่นี่ มาหาตำกินว่ะ ไปพาบ่าวเอื้อเห็นก่อน โอ้ย ทั้งเต้นทั้งขะโยกขะยอน เห็ดปวกว่าซั่น ตอนนี้ก็แล่นไปโลดแหล้ว ตะกี้ก็ว่าสิบ่ได้ถ่ายดอกคลิปนะกะ บัดเปิดไปเปิดมา เอ้า ยังเห็นอีกอยู่ โอ้ ก็เลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายสองช่องจ้า จุ่มเดียวน้อยๆ นั่นแหละ สองช่องถ่ายพี่น้องจ้า ขูดตีนเห็ดนี่ละ สุดแซ่บยังเห็ดปวกจ้า เอาซี้นงัวมาแลกกะบ่แลกนะจ๊ะ เป็นหยังคือบ่แลกว่าติ ซี้นงัวมันหากินง่าย เห็ดปวกนี่ <laughs> ย่างไปบ่ได้ว่าสิเห็นนะจ๊ะ อยากซื้อก็บ่ได้มีขาย เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น มันบ่ออก ซี้นงัวนี่ไปซื้ออยู่ไสก็ได้ คันมีเงิน ได้สรุปนะ ไปส่องเบิ่งกันก่อนเด้อพี่น้อง เผาเห็ดให้บ่าวอาจแน่พี่น้อง จักหน่อยเขาจะสิมาลัก น้อยเดียวเท่าใดแฮ่งสิมาลัก บ่ได้เด้อ ไปส่องเบิ่งนางก่อน เพราะว่าย่านน้ำเกือบนางเบิด ถ้าแป๊บหนึ่ง ยังอยู่พี่น้อง ยังบ่หลาย ประมาณ 10 นาทีน่าจะแล้วมั้ง ประมาณ 10 นาทีคงจะเสร็จ คงจีเบิด ขูดตีนเห็ดอยู่นี่ล่ะเนาะ มาเด้อกินแกงเห็ดปวกนำกันพี่น้อง กินก่อนบ้านก่อนเมืองอีกแล้วจ้า เห็ดปวกออกรอบที่สองพี่น้อง จักสิออกหลายหน่อยส่ำใด แต่ว่าบ้านได้เก็บแล้วเนาะ ได้เก็บแล้วจ้า ช่วงนี้กะยอดวิวก็บ่ค่อยดีพี่น้อง จักมันเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง หรือว่าเบื่อกันแล้วบ่ จั่งใดก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ของบ่าวอาจนี่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดมานี่ก็บ่ทันได้ฮอดปีดอกจ้า จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณทุกๆ คนหลายๆ ที่มากดติดตามช่องน้อยๆ ของบ่าวอาจเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวอาจเสมอมาพี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ซนไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ วิวบ่ดีก็ซ่าง สิถ่ายอยู่นี่ ให้พี่น้องอยู่ทางในและต่างประเทศได้เบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา ยามมีกะกิน ยามบ่มีกะกิน <laughs> เอาเป็นหยังน้อติ นั่งจ่มนั่งไว้อยู่ผู้เดียวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ยังบ่ทันได้ขึ้นอายเทื่ออยู่บ่ ไปส่องมันก็เด้อพี่น้อง ถ่านบ่ค่อยเฮืองพี่น้องเอ้ย ถ่านเพิ่นน่ะบ่ค่อยเฮือง มันเป็นนำเตาบ่จัก โอ้ย น้อยเท่าใดแฮง เปื่อยซ้ำ บ่มีแต่หนอน มีแต่อันนี้ เอาออกกันเด้อ ปวกกิน โอ้ยแหละ ได้แต่ดอกพี่น้องเอ้ย ตีนมันบ่ได้เลย ปวกกินจ้า ปวกกินหมดแล้ว <laughs> มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว ว่ามื้อนี้น่ะสิลงมานอนนำเจ๊ตุ๋ยพี่น้องจ้า มานอนเฝ้านางเนาะ เออ อุ๊ย โพดว่าขี่รถไวได้เนาะ สิลงมานอนเฝ้านางพี่น้องเอ้ย อยู่เป็นหมู่จ้าเนาะ นี่แหละชีวิตคนโสดพี่น้องจ้า บ่มีแฟน แต่มีหมู่จ้า อาศัยไปเพิ่งกันได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดน้อยเดียวนี่ก็ขูดนานแล้ว ทั้งขูดทั้งจ่มอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เบิ่งให้นางแหน่ ยอดวิวก็บ่ค่อยดี เงินก็บ่ค่อย <laughs> บ่อยากเอ่ยถึงดอกพี่น้องเอ้ย เงินเดือนยูทูบนี่ ถ้าว่าเฮ็ดยูทูบง่ายนี่ ข้อยเถียงจนปากฉีกเลยนะจ๊ะ เออ บางมื้อลางเทื่อนะพี่น้องเอ้ย คิดหาแนวสิถ่ายนะจนไมเกรนขึ้น เออ ได้ จนไมเกรนพุ้นขึ้น ไผเคยเป็นไมเกรนนะจะฮู้ว่ามันทรมานส่ำใดนะพี่น้องจ๊ะ ปวดหัวข้างเดียวเลย ตุ๊บ ตุ๊บ คันได้ยินเสียงดังๆ นี่แฮง โอ้ย จนหัวสิระเบิดจ้า ต้องได้ไปหาซื้อยามากิน คลายเครียดพี่น้องเอ้ย จั่งได้ลงได้ คันบ่กินก็เอาอยู่หั่น บ่กินก็เจ็บจ้าอยู่หั่นเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย สิไปหาเฮ็ดหดสวนหดอะไรให้นางก่อน เนาะ เริ่มค่ำเริ่มมืดมาแล้ว เฮ็ดนี่ก็ยังน้อยเดียวนี่แหละ ไปหดสวนซะก่อนพี่น้องเอ้ย มาจ้าพี่น้องจ้า หดสวนให้นางก่อน หดสวนก่อนนะทุกคน สวนก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่ ฮั้วสวน คือไกลแท้บ่ คือไกลแท้พี่น้อง จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คันบ่มีอัน อิหยังนะ คันบ่มีผู้จับกล้องให้แล้วมันก็ยากๆ แหน่น้อยหนึ่ง อ้าว มุมนี้ก็บ่ได้พี่น้อง <laughs> สดๆ เลยจ้ะ บทไม่มีนะจ๊ะทุกคน หดฮั้วหดสวนก่อนพี่น้องเอ้ย นางบ่มีเหื่อมีแฮง จั่งใดก็อย่า ฝากเอาใจกำลังใจเอาใจช่วยนางเด้อพี่น้องเด้อ ให้ส่วงให้เซาไวๆ นะจ๊ะ เห็ดหอนก็เริ่มออกอีกแล้ว เห็ดเริ่มออกอีกแล้วจ้าพี่น้อง แต่ผู้ที่ไปที่พาไปนี่ ยังบ่มีกำลังวังชาซ้ำ ยังบ่มีเรี่ยวมีแรงเลยทุกคน ยังเมื่อยยังม้อย ตอนนี้ก็ดังไฟไว้พี่น้องจ้า ให้มันติดสักหน่อย จั่งสิไปค้างหม้อนึ่งขึ้น อุ่นข้าวเย็นเอาพี่น้อง อุ่นข้าวเย็นย่านมันบ่พอนะ แต่ว่าข้าวฮ้อนก็มีอยู่ อุ่นไว้ นี่ก็หดผักหดหญ้าให้นางก่อนพี่น้องเอ้ย บ่มีเหื่อมีแฮงมา หด ขนาดลุกนี่ก็ยังเมื่อยแล้ว โอ้ เนาะ หน่อยซอยแลม ผักนางนี่ก็งามพี่น้องจ้า นี่นะถือว่าเด็ดลงไปแน่แล้วได้นี่พี่น้อง เด็ดลงไปฝากเพื่อนสาวลงกรุงเทพฯ มื้อนะกะ สิมาเด็ดลงไปกินว่าซั่น ก็เลยว่าเด็ดให้เพื่อนสาว ลงไปก็หลายเติบเนาะ หดผักหดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ยังพอได้กินอยู่จ้า มันก็สิอยากดังเลยเด้อพี่น้อง ได้ยินเสียงข้อยอยู่บ่ ได้ยินไป เป็นคนสวนหนึ่งวันจ้า ฝนน่ะก็ทำท่าว่าสิตกพี่น้อง แต่ก็ไม่ตก เฮ็ดคือซื่อๆ แต่ไม่ตกจ้า น้ำในนาก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำในนาก็เริ่มจะบกแล้วทุกคนเนาะ สดๆ บทไม่มีจ้า เรียวๆ เลยพี่น้องเอ้ย คือว่าสิดำนาว่าติ บ่ได้อันนั้นพี่น้องจ้า กล้ามันยังอ่อน ก็เลยพักเบรกไว้ หลกกล้าแล้วมันขาดมันเปื่อยหั้นนะ แล้วก็เลยหย่าก่อนพี่น้อง บ่ไหวจ้ะ เปลืองกล้าซื่อๆ นะจ๊ะ พุ้นละแกงเห็ดปวกกับบาดบ่าวเอื้อบ่าวน้ำลงมาพุ้นละพี่น้อง ที่เพิ่นสิลงมาเล่นอยู่พี้เนาะ บ่าวอาจก็บ่ทันได้เมือดอก เผาอันนั้นก่อน อยู่นำแม่นางก่อนพี่น้อง ไม่มีแฟน แต่ก็มีเพื่อนจ้า นะ ผักคนหยาพี่น้องเอ้ย ยังได้อันได้กินนำนางอยู่แล้ว ผักก็ได้ อยู่ในเฮือนน่ะปลูกแล้วก็เรื่องจอดลอดพี่น้อง แต่มันเป็นอิหยังบ่ ถืกฝนนั่นแหละ เขาว่าเนาะ ถืกฝนนั่นแหละ มันก็เลยอันนี้ไง มันก็เลยบ่ขึ้นบ่เงย ผักคนหยาก่อนพี่น้อง ข้าวนี่เนาะ เดี๋ยวสิไปหาปลูกสีเฮ็ดไว้ พอกันไปปิดได้ก็ได้พี่น้องเด้อ ไปจ้าพี่น้องจ้า จึงสิไปหาถอดสายสโลมให้นางก่อนเนาะพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วประจักษ์เนาะ ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องจ้า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจส่งแฮงใจให้แม่นางด้วยนะจ๊ะ เพื่อให้หายป่วยเร็วๆ พี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้นางเนี่ยเด้อ เซาไวๆ จ้าแม่ใหญ่เนาะ ไปแล้วพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกัน สำบายดีเจ้า